ที่ราชบุรี อันนี้ก็น่าน่าตกใจ คือยุคนี้มันจะไม่มีการบูลลี่เรื่องเกี่ยวกับเพศต่างๆแล้ว
ค่ะ
ประเด็นแต่ก็ต้องยอมรับอาจจะมีบางคนไม่พอใจ คือผู้ชายคนนี้เขาบอกเขามีครอบครัวด้วยนะ แต่ที่เขาต้องแต่งหญิงเนี่ยคือเขาทำงาน entertain เป็นนักร้อง
ค่ะ
ปรากฏว่าพอเขาแต่งหญิงไป entertain เนี่ยคุณผู้ชมฮะ มันเกิดเหตุการณ์ก็คือเขาโดนอะไร
เขาโดนบูลลี่โดนถีบเก้าอี้ใส่ค่ะนี่จังหวะเขาเต้นนะคะแล้วเขาไปเต้นใกล้ๆยั่วๆแบบนี้ค่ะ
อู้ ดูฮะ แล้วโดนด่าอุ้ย
ถีบเก้าอี้ถีบเก้าอี้ค่ะ
ถีบใส่เลย แล้วก็เรียกว่าอีกระเทย
ค่ะ
นี่ฮะ แต่ชุดก็แบบเอ็ดนี่นี่
ต่อให้คนเราเป็นเพศอะไรก็ตามอ่ะ
คุณผู้ชมฮะเขาพยายามจะสอนโดนด่าว่าตัวเฮ่กลับมาเห็นไหมฮะเดี๋ยวจะบอกว่าจริงไม่เห็นมาโอ้
ค่ะ แล้วด่าด้วยค่ะ
คืออย่างนี้ประเด็นคือเขา entertain ก็เข้าใจว่าเนี่ยอันนี้คือนักร้อง
ค่ะ
โอ้แต่ชุดก็เต็มเหนียวเลยฮะเอาขอกลับไปที่พี่ผู้ชายเมื่อกี้หน่อยจริงๆอยู่ๆที่เขาจะไปเด้นกระเดวกระเดวอยู่ตรงหน้าพี่ผู้ชายเนี่ยมีที่ไปที่มานะเพราะเพื่อนของพี่ผู้ชายเนี่ยจะให้ทิป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บอกมานี่หน่อยมานี่หน่อยเขาก็เลยเหมือนอารมณ์ entertain อ่ะนี่นี่ฮะ
ก็เลยไปเต้นโชว์
ก็เลยไปเต้นเหมือนเต้นยั่ว
ค่ะ ค่ะ
โดนถีบเก้าอี้ใส่แล้วมันจะมีเสียงคลิปเมื่อกี้ที่เขาเหมือนบอกเฮ้ยต่อให้เพศอะไรคุณก็ไม่ควรทำแบบนี้
ค่ะ
ขอฟังเสียงเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งฮะแล้วโดนกลับมาว่าเฮ้เจ้าตัวบอกว่าอะไรนะ shot feel ใช่ไหมเนี่ย
ช็อต feel ค่ะ
ต่อให้คนเราเป็นเพศอะไรก็ตามอ่ะ
นี่คุณผู้ชมครับล่าสุดเราไปเจอเจ้าตัวคุณเอกพลเขาบอกว่าผมไปเล่นในงานร้านแห่งหนึ่งแล้วผู้หญิงเรียกไปจะไปรับทิป
ค่ะ
แล้วผู้หญิงโต๊ะนี้ก็บอกให้เต้นยั่วหน่อยเหมือนเต้นยั่วเพื่อนผู้ชาย
ใช่ค่ะ
โอ้นี่เขาก็ผู้ชายปกติ
ค่ะ
หลังจากนั้นเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็โดนถีบเก้าอี้ใส่แล้วก็ด่าเขาต่างๆนานาเห็นบอกคุณเอกพลตกใจเลยใช่ไหมตอนนั้น
ตกใจทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะทำได้แค่ว่ายิ้มแล้วก็ยกมือไหว้คู่กรณีซึ่งตรงนี้แหละค่ะเขาบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่เขาเนี่ยอาจจะทำให้คู่กรณีไม่พอใจแต่สุดท้ายคู่กรณีไม่หยุดนะคะก็เลยตัดสินใจยุติการแสดงแล้วก็มีร้านเนี่ยแหละค่ะเชิญให้คู่กรณีออกไปเพราะว่าไปด่าเขาอีก
ทุกอย่างควรจะเปิดโลกและมุมมองยอมรับในความสามารถจะดีกว่าแต่ก็เข้าใจเนี่ยนะฮะว่าเขาอาจจะเมาด้วยหรือเปล่าซึ่งตัวเองก็ไม่รู้ว่าเขาเมามากขนาดไหนแต่ตอนนั้นก็โมโหฮะเหตุผลที่นำคลิปมาลงเพราะอยากให้เห็นว่าคนเขาตั้งใจทำงานทุ่มเทกับสิ่งที่เขารักอย่ามาด่าทอกันเลยแล้วเพื่อนของพี่เป็นคนเรียกหนูเข้าไป
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่ๆก็เหมือนกับคุมเพื่อนตัวเองไม่อยู่
ค่ะ
นี่ฮะเห็นบอกน้องเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยมีครอบครัวด้วย
ใช่ค่ะ
ตีเขาก็บอกว่านู่นโต๊ะพี่ผู้ชายเขาเรียกผมก็ลงไปแล้วพี่ผู้ชายคนเสื้อขาวซึ่งเป็นพี่เพื่อนของคู่กรณีเขาก็บอกให้เล่นกับเพื่อนเขาหน่อยอะไรเงี้ยคือให้เล่นโต๊ะเขาพอหนูก็เล่นปกติที่หนูเล่นตามสไตล์ที่หนูเล่นผลสุดท้ายเขาก็หนูก็ไม่รู้ยังไงเขาก็ถีบเก้าอี้พอเขาถีบเก้าอี้ตอนที่หนูก้มไปหนูขอโทษเขาเลยด้วยใช่แต่ในคลิปมันอาจจะถ่ายไม่หมดว่าหนูไม่ได้ขอโทษเขาหนูขอโทษเขาไปแล้วแล้วหนูก็ ช็อต feel ไปพักหนึ่งแล้วหนูก็เดินขึ้นมาบนเวที แล้วก็บอกว่าพี่พี่อย่ามาดูถูกอาชีพของหนูหรือพี่อย่ามาตะโกนด่าหนูว่ารวยหรืออะไรพี่ทำอย่างไม่ไม่ได้เพราะว่าพี่จะมาดูถูกเพศที่สามไม่ได้เขาจะเป็นเพศไหนก็มันเป็นสิทธิของเขาแค่ว่าทุกวันนี้เป็นคนดีในสังคมมัน
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นทำงานนักดนตรีบางทีก็เดาอารมณ์ลูกค้ายากนะฮะจบเรื่องนี้คุณผู้ชมฮะเรากลับมาอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะเรื่องการ
ค่ะ